สายเกมเมอร์ไม่ควรพลาดกับบริการสมัครจบครั้งเดียวกับ Apple Arcade ก่อนจะไปฟังเกี่ยวกับ Apple Arcade นะครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Macguru และ Appstore ทุกสาขาด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์ VIP ทั้ง2กลุ่มด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Apple Arcade กันเลยครับ อีกหนึ่งบริการที่ Apple ได้เปิดตัวมาคือ Apple Arcade บริการเกมครบจบจ่ายแค่ครั้งเดียว ระบบการทำงานของ Apple Arcade นี้คือ ลูกค้าสมาชิกของ Apple จ่ายแค่หนึ่งครั้งแต่สามารถเล่นเกมได้ไม่อั้น เล่นได้ทุกเกมใน Apple Arcade และใน Apple Arcade ก็จะมีเกมมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่สมาชิกใน Apple Arcade ไม่จำเป็นจะต้องซื้อ ของเพิ่มเติมที่อยู่ในเกมเหมือนอย่างเช่นเกมอื่นๆ บริการ Apple Arcade นะครับผมพูดง่ายๆเลยนะครับผมเป็นบริการที่เกี่ยวกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับพูดเลยว่าสมัครครั้งเดียวคือจบ จบยังไงนั่นแหละครับผมปกตินะครับผมว่าการสมัครเกมหลายๆที่นะครับผมจะต้องซื้อทั้งไอเทมหลักไอเทมสำรองจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่นะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อ up level นะครับผมแต่ Apple Arcade นะครับผมจ่ายจบครั้งเดียวนะครับผมสามารถเล่นเกมใน Apple Arcade นะครับผมที่มีมากกว่า100เกม เล่นได้ตลอดเวลาทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะครับ การสมัคร Apple Arcade นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผมได้เข้าไปที่ App Store ได้เลยครับผมแล้วก็กดตรงที่คำว่า Apple Arcade นะครับเท่านี้นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยครับผมแต่ตอนนี้นะครับ Apple ใจดีนะครับผมให้ทดลองใช้ Apple Arcade นะครับฟรี 1 เดือนสามารถยกเลิกบริการเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากใช้บริการต่อนะครับก็เพียงเสียเดือนละ99 บาทสามารถเล่นครบจบที่เดียวกับ Apple Arcade แต่สิ่งที่คุ้มกว่านั้นนะครับผมใครนะครับที่ปกติใช้ Family Sharing อยู่แล้วนะครับผมเหมือนที่ผมได้บอกไปทุกๆคลิปไปนะครับว่าถ้าใช้ Family Sharing นี่ครับจะคุ้มมากนะครับเพราะว่าสามารถนะครับซื้อครั้งเดียวนะครับสามารถใช้ได้ถึง6 iCloud นี่6 iCloud นี่รวมของเราด้วยนะครับผมก็คือปกติครับจะแชร์ได้ทั้งหมดว่า5 iCloud ถูกไหมครับแล้วก็รวมเราด้วยเป็น6 iCloud นะครับผมก็จะตกเฉลี่ยคนละไม่ถึง10 กว่าบาทแค่นั้นเองครับผมบอกเลยคุ้ม10 กว่าบาทต่อเดือนแต่เล่นเกมได้ทุกเกมนะครับเกมเป็นร้อยใน Apple Arcade สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้นะครับผมรวมทั้งบริการของ Apple นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Macguru และ Appstore ทุกสาขานะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์ VIP กันมาเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ